สวัสดีครับพบกับตูนนะครับ ช่อง Hardcore Backpacker นะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับตูนก่อนนะครับ วันนี้ตูนจะมาซักผ้า นะฮะ เป็นวันแบบ one day แบบ สบายๆนะครับ แป๊บหนึ่งนะ Hola seis kilo cuánto cuesta
Veintisiete serían.
ทั้งหมด แปดสิบเอ็ด เปโซนะครับ สามกิโล Cuánto tiempo
Este, para hoy a las cinco. Hoy a las
Hoy โอเค ห้าโมงเย็นนะครับ นี่คือร้านซักผ้า Muchas gracias
De nada.
นี่นะครับคือการซักผ้า แปดสิบ เปโซนะฮะ ก็ไม่แพงนะร้อยกว่าบาท เอาจริงๆปะ ค่าซักผ้าที่เนี่ย ถ้าถ้าหยอดเหรียญเองอะก็แพงนะฮะ ประมาณนี้แหละ แต่ถ้าที่สหรัฐอเมริกา หนึ่งดอลลาร์ สองดอลลาร์เออ <laughs> อันนี้คือคือแถวแถวโฮสเทลนะครับ ก็แบบ local มากนะฮะ วันนี้จะไม่ค่อยอยากทำอะไรนะครับ เพราะว่าขี้เกียจ แล้วก็มีข่าวดีจะมาบอกแม่อนุญาตให้เรียนหนังสือที่กัวเตมาลาได้นะครับ ไป ร้านอาหารอะไรก็ปิดหมดเลยร้านแบบข้างถนนปกติจะเปิดวันนี้วันเสาร์ นะฮะ มา มาครับวันนี้ตูนมาเที่ยว Mercado de San Juan นะครับ เป็นตลาดนัดของเม็กซิโกซิตี้นะครับ มาดูกันว่าที่นี่จะเป็นยังไงนะฮะ ตลาดนัดของชาวเม็กซิกันในเมืองจะเป็นยังไงนะฮะ มีขายของสด ผลไม้ มีขายดอกไม้กินได้ ดีฮะ Hola เขาคิดว่าเราเป็นคนจีนนะฮะ แล้วก็มีน้องมาขายของ มันคือตลาดนัด แล้วก็มีร้านอาหารแบบแต่ราคาจุกอยู่นะ ราคาไม่ตลาดนะ มีแมงป่องเคลือบช็อกโกแลตให้กินด้วย
Tiger, lion, go for the rhinoceros,
อ่า อ่าฮะ ร้านนี้ขายจามองนะฮะคือแฮม Hola Buenos días อ่ะมีขายกิมจิด้วยร้านนี้ อาหารเกาหลี อ๋อเป็นของเอเชีย เออ พวกกิมจิ พวก วุ้นเส้นนะครับ แล้วก็เส้นๆทั้งหลายมีซั่ว แล้วก็มีขายพวก ซอสจากจีนจากญี่ปุ่นเกาหลี นะฮะ จริงพวกน้ำจิ้มที่ที่เม็กซิโกอ่ะน่าซื้อมันอร่อยนะ แต่ว่า ยังหิ้วกลับไปไม่ได้ไง เออ Hola เนี่ยมีดอกเหมือนดอกขจรนะดอกกระเจียว น่ากินมาก อันนี้เครื่องต้มยำเหรอ อารมณ์แบบ นะครับ นะ
Ready for another taco?
มีคำศัพท์ที่เรียนรู้วันนี้เพิ่มนะครับ Mercado แปลว่าตลาดนะครับ Mercado de San Juan แปลว่าตลาดของซานควน <laughs> นะฮะ
Few moments later.
เจอนางแล้ว 你好 Hola
Buenos días. ¿Cómo estás?
Buenos días Muy bien. So I think here is quite expensive, but we can have a look and then เนี่ยร้านอาหารเยอะ อันเนี้ยน่ากิน
There's an, another market like all the way.
อัน อ่าฮะ But we have to try only one.
Trae jamón serrano español, salami cocido, lomo canadiense.
จะหาอะไรกินกันดีกว่านะฮะ
I think that library is very close to where you
อืม You wanna go?
stay. Yes.
โอเค แมงป่องนะฮะ นี่นะฮะ ใครจะกินบ้าง กินเลย แก้วไข่แมงป่องไข่ดักแด้แมลงสาบปะเนี่ย You wanna try? You wanna you wanna try? Insect.
Uh, no, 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 no. I tried that in Bangkok.
มาแล้วนะครับ เมนูโปรดของตูนเลย นี่ อา gracias มาเริ่มเลยนะครับ อ้ายเล่น ของตูนคือกุ้งนะฮะ คนดูสิ อร่อยมากโอ้ยนี่ นี่นะตูนก็จะมาใส่ พริกนะครับ นะฮะ ใส่ลงไปเลย นี่ด้วย เราเป็นคนไทยนะฮะเราก็ต้องอย่าให้เสียชื่อในการกินเผ็ดนะครับอืม เพราะคนไทยเป็นชาติที่กินเผ็ด นี่นะทุกคน
I'll send you the
ตุน ตุนชอบเมนูนี้ของเม็กซิโกมากอะวันที่เอ่อไปที่เมืองเอนเซเนดาหรือลาปาสไปกินอันนี้มาอร่อยมากอะนะ ต้องใส่อีก อ่าแล้วกินคู่กับแครกเกอร์นะครับ อร่อยแบบเลิศเมนูนี้ของเม็กซิโกคือเลิศ Do you like it?
Yeah, very good.
นะฮะมาเดินดูตลาดกันต่อ แกเขากินแมลงเหมือนที่ประเทศไทยเลยอ่ะ คนเม็กซิกันก็กินแมลงกันด้วยนะ ผลไม้ อืมป่ะไปกันเถอะนี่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 ฉี กินไหม ฮะโอลา เขากินหนอนแก เหมือนแบบ รถด่วนอย่างเงี้ย ไป Where will we going?
You wanna go to the postal office?
Yeah ไป let's go จุกจุกนะฮะร้อยเก้าสิบสองประมาณแบบสามร้อยกว่าบาท มาครับเดี๋ยวตุนจะสั่งน้ำผลไม้ข้างทางนะฮะราคาก็จุกจุกนะฮะเกือบห้าสิบบาทฮะฉันจะสั่งเลยดีกว่า Hola อา naranja naranja y manzana โอเค naranja แปลว่าส้มนะฮะ manzana แปลว่าแอปเปิลตุนจะกินน้ำสองอันนี้ผสมกัน นี่ไงเขาเขาทำด้วย And then โอเค อ่า gracias นี่นะครับ
Yellow.
ยี่สิบห้านะฮะ มาสเปนก็เรียนรู้ภาษาสเปน กับเมนูร้านน้ำปั่นนะครับ โอ้ย
It's very beautiful.
เออ สวยมาก
Y su bebida ahí, por favor. Sí.
ห้ามเอาเครื่องดื่มเข้านะจ๊ะ วางไว้ก่อน อันนี้คือ Is it is it the post office?
Yeah.
โอเค ที่นี่คือไปรษณีย์นะ ทุกคน มันรวยมาก เยเจฉีเขากำลังไปส่งโปสการ์ดนะครับ เขาบอกว่าให้ตุนมาเดินเล่นก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกนะฮะ คือข้างหลังเนี้ยแบบ เห็นปะตึกแบบยุโรปยุโรปนะฮะ เป็น Museum of Art นะครับ อืม แต่พอดีว่าไม่ค่อยอินกับงานศิลปะฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่สังเกตเห็นได้คือใน ในตัวเม็กซิโกซิตี้อ่ะ ตึกเก่าๆหลายตึกอ่ะเอียง เอียงแบบใช้ตามองยังรู้เลยว่าเอียงอ่ะ อย่างเช่นตึกข้างหลัง ตึกเนี้ยเอียงนะ เออ ตึกเก่าๆบางอันนะนะครับ ที่แบบเหมือนเป็นศูนย์ราชการของเขาอะยาวๆอะเหมือนสร้างมาตั้งแต่สมัยสเปน colonize อะไรอย่างเงี้ยแล้วเนาะก็คือเอียงตรงกลางอะไรอย่างเงี้ย ยุบตรงกลาง เออ อาจจะเป็นเพราะว่าแผ่นดินไหวด้วยเออ เพราะว่าเม็กซิโกซิตี้เนี่ยโดนแผ่นดินไหวก็ก็บ่อยนะฮะ แล้วก็ด้วยความที่เมื่อก่อนเคยเป็นน้ำมาก็ทำให้โครงสร้างใดๆอะไรอย่างเงี้ย เดานะฮะ แต่มันเอียงจริงทุกคนดูด้วยตาก็รู้นะอืมเนี่ยฝั่งนั้นน่ะฝั่งนั้นคือเอียงหนักเลยนะตึกเนี้ย คือแบบว่าเอียงอย่างเงี้ยเลยอะอย่างเงี้ยแต่เขาก็อยู่กันไม่ได้นะไปเดินเล่นตอนดูมาดูชูโรสดีกว่า Hola bueno uh bon bon buenas tardes. ¿Cuánto cuesta?
A veinticinco.
Veinticinco. เท่าไหร่วะ veinticinco
O sea, ¿dónde está? ¿Dónde está la
ยี่สิบเปโซนะครับ
Bellas Artes.
Muchas gracias.
Muy amable.
หรือเขาเรียกว่าปาท่องโก๋สเปนนะฮะยี่สิบเปโซ มา
A few moments ago.
I think that library is very close to where you
อืม you wanna go?
Yes.
Okay.
Few moments later.
มา let's go ห้องสมุดคือสวยมากนะครับ เป็นห้องสมุดที่แบบ ไม่ทันสมัยขนาดนั้นหรอก แต่ว่า สถาปัตย์คือแบบสวย ตอนกลางคืนเปิดไฟขึ้นมาก็ เออใครมาที่นี่ก็อย่าลืมมาถ่ายรูปนะครับ ไป แล้วตูนกับฉีก็จะไปหาอะไรกินนะฮะ ขำอะไร Why do you laugh? Why are you laughing? ขำเก่งมาก
Just take yourself. <laughs>
ไป ที่อาจจะไปส่งฉีกับ กับโฮสเทลก่อนแล้วพรุ่งนี้เราเจอกันที่ bus station ที่กวนที่จะไปกัวนาคันโตนะครับทุกคน bye hello 你好
Hello. <laughs> Ni hao.
Bye bye.
Bye bye. Adios.
See you tomorrow.
Hasta luego. Hasta mañana.
Hasta mañana. Bye bye. ส่งนางละ ฉันก็ไปทำของฉันต่อ คือเหมือนไทยเลยอะทุกคนเหมือนขายของเหมือนแบบคลองถมหรือพาหุรัดอะไรอย่างเงี้ยเลย นะฮะ บุหรี่มีขายเป็นตัวตัวๆด้วย นะครับ